ล็อกให้ผมนะเขียวะ
ได้มันมีสไนด์ด้วยนะ
ล็อกหน่อยล็อกหน่อย
นายแม่นนะ
นะกูสองตัว
แม่งก็แม่นเถอะสัตว์
ไอ้สังขยาอู่เพื่อนไม่ได้แล้วเพื่อน
สามตัว
เอาดีเอ็กซ์แนป เนี่ย
เฮ้ยโหแตก
ตายหนึ่ง
สวย
โอ๊ยตายว่ะ
แคนทีอาร์ทีนี่หว่า
บ้าไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ทีอาร์
ไม่ใช่
จำชื่อได้เนี่ย
แต่
ทำไมตอนกูกดเข้าคลังของ
ตายสอง
ตายหมดป่ะตรงนั้นอะ
อุ้ยเกือบตาย
หน่อยนะเฮียโดนโด
ตายป่ะ
บ้าไปพี่วิ่งเติมมาดิล็อกผมอยู่
โดนผีลงตบ
อะไรที่ไหนวะ
ตาย
สวยพี่สวย เฮ้ยสไลด์หลังอู้
บนอู่ปะ
นั่นมันอยู่บนอู่อะ
มันอยู่บนอู่เลย
เฮ้ย
อะไรแตกอะไรแตก
ตายยัง
ตอนไหนแตกในถังขยะเก็บให้ผมหน่อยครับ
เฮ้ยเบลได้ทนายว่ะสัตว์
ใครได้ ฮะ
เต็ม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 
ใครได้
เบลเบลเบลพี่ขอของหน่อยเบลพี่ขอแม็กหน่อย
แป๊บนึงอย่าเพิ่ง